เป๋าพอลองอ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมิวพาคุณแม่มาเที่ยวดอยช้างนะคะ พาคุณแม่มาเที่ยวร้านกาแฟเดี๋ยวพาไปกินเค้ก <laughs> ไม่ได้กินเค้กนานแล้วนะคะ คุณแม่บอกว่า อยากกินเค้กแล้วก็อยากกินน้ำใช่ไหมแม่
เจ้า
<laughs> อยากกินน้ำเย็นๆนะคะ เดี๋ยวมิวพาไปพาคนคุณแม่ไปกินน้ำเย็นๆที่ดอยช้างนะคะ ร้านกาแฟดอยช้างนะทุกคน ร้านนี้มิวชอบมากเลยเพราะว่ากาแฟของเขาเนี่ย อืม คือคนเราชอบชอบไม่เหมือนกันเนาะ สำหรับมิวอ่ะ มิวชอบร้านเนี้ย มันดูแบบ กาแฟหอมแล้วก็ คือมันตอบโจทย์ที่มิวต้องการเลยอ่ะ คือมันหอม ละมุน นุ่ม เฮ้ย คือทุกคนต้องมาลองกินเองอ่ะ เพราะว่ามันหอมอร่อยมากเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้า
อร่อยมากเลย
หอม
นี่จะถึงดอยช้างแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงหมู่บ้านดอยช้างแล้วค่ะ แม่ถ่ายหมู่บ้านดอยช้างให้หน่อยค่ะ อันนี้คือเป็นทางลัดนะคะมิวขึ้นมาเส้นทางลัดนะคะ จะถึงแล้ว ตื่นเต้นไหมคะแม่ วันนี้ลูกสาวพามาเที่ยว <laughs> วันนี้คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะคะ
อืม <laughs> ตื่นเต้นค่ะ
คุณพ่อพาคนงานพอดีคนงานนัดคนงานไว้ค่ะ คุณพ่อก็เลยต้องไปดูคนงานมิววันนี้มิวก็เลยถือโอกาสพาคุณแม่มาเที่ยวก่อนเดี๋ยวคุณพ่อนี่ค่อยพามาเนาะ พอดีนัดนัดกับคนงานไว้แคนเซิลก็ไม่ได้ทุกคน ก็เลยให้พ่อพาไปก่อน แล้ววันนี้ล้วนมาส่งของด้วยค่ะ มาหลายงานเลยค่ะ <laughs> มาเที่ยวด้วยมาส่งของด้วย แล้วก็มาเที่ยวหานานาด้วยค่ะ แม่ไทย ข้างถนนก็มีชานะทุกคน เรามาแถวหรอ มีชา มีอะโวคาโด มีมะคาเดเมีย มีทุกอย่างเลย ดอยช้างก็ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ มีอะโวคาโดด้วยเนาะ ช่วงนี้อะโวคาโดก็กำลังแบบ กำลังออกพอดี เดี๋ยวมิวจะพาไปร้านกาแฟนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านกาแฟนะคะทุกคน ถึงแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้มิวถึงร้านกาแฟอาบอนโซแล้วนะคะ ที่ดอยช้าง เมื่อกี้มิวบอกว่าเอ่อคือในดอยช้างเนี่ยมีร้านกาแฟหลายร้านเลยนะคะ แต่มิวอ่ะจะชอบร้านนี้เพราะว่า คือคือเขาคั่วกาแฟ เอ่อที่ ที่ร้านเลยค่ะ คือเขาจะไม่แบ่งโซนว่าแบบเอ่อคั่วตรงนี้เอ่อตรงคั่วก็คั่วนะคะ ตรงนั่งชิลก็นั่งชิล แต่ร้านนี้คือเขาคั่วตรงตรงที่ร้านตรงที่เรานั่งชิลเลยค่ะ ก็เลยเวลาเขาคั่วเนี่ยมันจะมีความหอมของเราจะได้รับกลิ่นความหอมของกาแฟไปด้วย คือมันได้รับบรรยากาศที่ดีมากๆ ดูทุกคนดูวิวเนาะ สวยมากเลยเนาะแม่เนาะ
สวยค่ะ
คือช่วงนี้ต้องใส่แมสเพื่อแบบป้องกันโรคโควิดด้วยเนาะทุกคนเดี๋ยวก็เลยใส่แมสนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเมย์จะไปสั่งกาแฟละ วันนี้แม่อยากกินอะไรคะ เมื่อกี้แม่บอกว่าอยากกินเค้กเหรอ <laughs> วัด วัด แม่อะไรคะ
อาเจ个朋啊。
เอาเป็น เอาเอาคาปูชิโน่เย็นหวานน้อยค่ะ แล้วก็เอาชาพีชเนาะแม่เนาะเอาชาพีชแก้วหนึ่งค่ะ
嗯。
ชาพีชอีกแก้วนึงค่ะ แม่อยากกินเค้กอะไรคะ วันนี้วันนี้มิวจะให้คุณแม่กินเค้กด้วยนะคะ
嗯对。
เพราะว่าไม่เป็นไรวันนี้อนุโลมให้กินของหวานนะคะแม่ เอาเป็นอันนี้ อันนี้เป็นชาเขียวใช่ไหมคะ
เป็นมัทฉะ
อ๋อเป็นมัทฉะโอเคเอาเอาเอาหนึ่งอัน
เค้กโรลมัทฉะนะคะ
ค่ะ ทุกคนเค้กน่ากินมาก เดี๋ยวมิวจะถ่ายดูใกล้ๆนะคะ ดู น่ากินมาก เป็นมัทฉะกับช็อกโกแลตหรือเปล่า อ๋อ เป็นมัทฉะกับช็อกโกแลตนะคะ ดู น่าทานมาก เท่าไหร่คะ ค่ะ สองร้อยยี่สิบบาทค่ะแม่ ดูทุกคนชาพีชที่นี่มิวชอบมากเลยนะ อร่อย นี่ของเขาแบบจะฉ่ำๆมาก ดูค่ะ บรรยากาศในร้านนะคะ ร้านอาบอนโซคอฟฟี่นะคะ
眼睛。
โหบรรยากาศคือดี แต่ช่วงนี้เป็นโควิดด้วยเนาะทุกคนเนาะ คือแบบต่างคนต่างกลัว ก็เลยอาจจะแบบโล่งๆหน่อย ของเขามี ขายเยอะแยะเลยนะคะ มีชา ชาเลือดมังกรด้วยทุกคน มีกาแฟ หลากหลายมาก เดี๋ยวบรรยากาศดีนะแม่เนาะ ดู เป็นยังไงบ้างคะ คนสวยของมิว
要么
ฮะ
要么念，
แล้วพอเชอเขาไปชิมพ่อเลยสิ นี่
也得看房。
ได้ค่ะแล้ว <laughs> มาเด็กค่ะก่อนจิพ่อแก นี่ร้านกาแฟคั่วของเขาจะอยู่ตรงตรงในร้านเลยนะทุกคน คือเวลาเขาคั่วกาแฟเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นกาแฟไปด้วย จิบกาแฟไปด้วย ได้กลิ่นกาแฟไปด้วย แม่ทางนี้ร้อนอ่ะ อยู่ทางนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวรอ รอดักกาแฟ โอเคค่ะ เดี๋ยวนั่งรอตรงนี้นะแม่
嗯。
เดี๋ยวรอนั่งก่อน อืม บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวเรารอน้ำชิมน้ำดูก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหมนะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นชาพีชนะคะ อันนี้เป็นคาปูชิโน่หวานน้อย อันนี้เป็นเค้กมัทฉะนะคะ ดูน่ากินไหม น่ากินมาก เป็นไงบ้างคะแม่ ชอบไหมคะ อ่ะให้แม่ชิมก่อน
ลูกล่ะลูกอืม
อืม ให้แม่ชิมก่อน ลองชิมดูก่อนนะคะ ชิมไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งรอบ <laughs> อืม หวานน้อย คือมันแบบ ยังไงอะมิวจะบอกว่า อืม คือจะอธิบายยังไงดี มันนุ่มอะมิวรู้สึกว่ามันนุ่ม หอม แล้วก็มัน มันมันมีอะไรในนั้นอะสักอย่างหนึ่งนะคะ อร่อย ของของอาบูซูลูคอฟฟี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> ก็ถ้าใครชอบแบบไหนก็สั่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวหนูชิมชานี่ก่อน อืม ชาพีชของเขาก็อร่อยนะคะ อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ <laughs> อ่า อืม อร่อยนะคะ แต่สิ่งสำคัญวันนี้คือ ปกติเนี่ยมิวจะบอกว่ามิวเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานเลย แล้วคือมิวอะจะบังคับให้คุณแม่อะไม่ให้กินไม่ให้กินหวานด้วย เพราะว่าเราจะห่วงสุขภาพมากๆเลยนะคะเอ่อเรื่องความหวานเนี่ยเราจะแบบเป็นท้ายๆเลย แต่ก็กินได้ค่ะ จะกินแบบน้อยๆ จะไม่กินเยอะ วันนี้เอ่อวันนี้มิวให้อนุโลมให้คุณแม่ได้กินเค้กนะคะ นี่ สีน่ากินมาก เดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะแม่นะอ๋อเขาบอกว่าเป็นเค้กมัทฉะนะทุกคน หืมหอมมัทฉะมาก ก่อนลองกินดูก่อน อืม นุ่ม อืม อืม เนอะอร่อยแม่ เดี๋ยวให้แม่ลองกินดูไม่หวานนะ ไม่ค่อยหวาน อร่อย ดูแม่ลองกินดู อืม เดี๋ยวให้แม่ลองกินดูนะคะ ไม่ค่อยหวานนะมิวว่าพอดีกับคุณแม่ ก็โอเคอะเนาะแม่เนาะ ไม่ค่อยหวานเนาะ อืม อร่อย <laughs> คุณแม่บอกว่าอร่อยมากเลยนะ <laughs> อ่ะคุณแม่กินเยอะๆนะ วันนี้ลูกสาวอนุโลมให้กินของหวานค่ะ <laughs> เดี๋ยวมิวกับคุณแม่จะเอ่อดื่มจะดื่มกาแฟจะดื่มชาพีชแล้วก็กินแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมิวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูค่ะ นี่บรรยากาศตอนนี้เวลากี่โมงคะแม่ ตอนนี้บ่ายสามนะคะ ทุกคนบรรยากาศคือดีมากเอ่อช่วงบ่ายสามเนี่ย ถ้าเอ่อวันนี้เนาะแดดก็เริ่มมีละเมื่อกี้ยังแบบเคิมๆอยู่ เดี๋ยวสักประมาณบ่ายสามนี่แหละค่ะวิวสวยมากเดี๋ยวมินจะถ่ายให้ทุกคนดูนะ อืม บรรยากาศในร้านนะคะ แล้วก็พนักงานที่นี่เขาก็น่ารักเป็นกันเอง น่ารักทุกคนเลยค่ะ ลองขึ้นมาเที่ยวดูนะทุกคนติดใจแน่ๆ บรรยากาศคือดีมาก อ่ะบอกเลยว่า อันนี้เราซื้อไปแค่หลักร้อยนะคะ วิวนี่หลักล้านเลยทุกคน ทุกคนได้รับแบบบรรยากาศดีๆกลับไปแน่นอนอะ ถ้าขึ้นมาบนดอยนี่ต้องแบบเตรียมสูดบรรยากาศเต็มเต็มปอดอะนะแม่เนาะ อากาศดี เดี๋ยวมิวทานเค้กไปเรื่อยๆก่อนนะคะ นี่ น่ากินมาก